ครับสวัสดีครับเดี๋ยวจะเสนอทิปเล็กๆน้อยๆนะครับว่าทำไมรถดีแม็กมันเร่งไม่ขึ้นนะครับ ว่าเกิดจากกรอง น้ำมันดีเซลมันตันนะครับ จะมีไฟโชว์ขึ้นมานะครับ พอลากสุดนะครับไฟจะโชว์ นะครับไฟจะโชว์ตลอด แต่พอผ่อนคันเร่งนิดนึง ไฟก็จะดับนะครับ นี่คืออาการที่ว่า น้ำมันมันมาไม่ทันนะครับ นี่คือกดคันเร่งมิดอยู่นะครับ คันเร่ง พอเราปล่อยคันเร่งนะครับ เครื่องต้องการน้ำมันน้อยลง ไฟก็จะดับ นะครับง่ายๆเลยฮะ อยากให้ดีแม็กท่านวิ่งจัดกว่าเดิม แนะนำให้เข้าศูนย์บริการครับเปลี่ยนกรอง น้ำมันดีเซลใหม่นะฮะ ก็ทริปนี้ก็นำมาเสนอแค่นี้นะครับขอบคุณครับ